ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานการจัดการความรู้กองปกปส เราก็ได้มีคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์นะครับ มาแนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องของการเขียน Knowledge Mapping หรือแผนที่ความรู้ด้วยโปรแกรม Mind Master เบื้องต้นนะครับ ครับสำหรับเนื้อหาในการแนะนำในคลิปนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ครับส่วนที่หนึ่งคือเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็คือเราจะแนะนำในเรื่องของการดาวน์โหลดโปรแกรมได้จากที่ไหนนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเราจะติดตั้งใช้วิธีการอย่างไรนะครับ ส่วนที่สองคือการใช้งานเครื่องมือแบบเบื้องต้นนะครับสำหรับการสร้าง Knowledge Mapping นะครับ และสุดท้ายส่วนที่สามคือการเซฟงานและการนำชิ้นงานของเราไปต่อยอด เพื่อนำไปใช้เป็น Knowledge Mapping ประจำหน่วยงานนะครับ เรามาถึงเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมนะครับ อันนี้คือไอคอนสำหรับตัว install โปรแกรมนะครับสำหรับโปรแกรมตัว Mind Master เนี่ยวิธีการที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้เนี่ยครับก็คือเราเข้ามาที่หน้าอินทราเน็ตนะครับ เสร็จแล้วมาตรงนี้นะครับก็คือตรง Information Link นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ เค เอ็ม นะครับ Knowledge Management เค เอ็ม Aero Thai นะครับพอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาสังเกตซ้ายมือนะครับ ในตัวของเมนูบาร์นะครับ ก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ เราก็คลิกเข้าไป ลากลงมานะครับ ก็จะอยู่ในเอกสารสำหรับดาวน์โหลดนะครับ ข้อที่แปดนะครับ ก็คือโปรแกรม Mind Master นะครับ ก็ให้ท่านคลิกเข้าไปได้เลยครับ คือจะเป็นลิงก์ที่เราผูกเอาไว้สำหรับตัว install นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเรา install อยู่ที่หน้า desktop นะครับ จะสังเกตว่านี่นะครับ เป็นไอคอนที่ผมเอาเมาส์แตะอยู่นะครับ ก็คือตัว Mind Master จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปโล่สีน้ำเงินเหลืองนะครับ ให้เราทำการดับเบิลคลิกกด yes แล้วกด install ได้เลยครับ ครับผมพอเรา install จนครบกระบวนการแล้วนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็คือคำว่า start now นะครับ ทำการคลิกเข้าไปได้เลย